แบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับน่าสนใจมากนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับเหมือนกับไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่ก็ลูกค้าเนี่ยส่งมาซ่อมนะครับ ก็คือชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติด แล้วก็ไฟฐานะก็ไม่ติดด้วยนะครับ พอเอามัลติมิเตอร์มาวัดดูนะครับ ไฟออกมาเนี่ยไม่ถึง 1 โวลต์นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูข้างในนะครับ ว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้เสียที่อะไรนะครับโวลต์รวมของแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับอยู่ที่ 16 โวลต์กว่าๆนะครับ แล้วก็แต่ละเซลล์เนี่ยอยู่ที่ 4 โวลต์นะครับ ก็แปลว่าต้องมีชุดหนึ่งที่เสียนะครับ อันนี้ผมก็เจอแล้วนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้ที่มีปัญหานะครับ แล้วก็ BMS ของแบตเตอรี่ก้อนนี้ก็เสียด้วยนะครับสำหรับสาเหตุของแบตเตอรี่ก้อนนี้เสียนะครับ เจ้าของเขาบอกว่าเขาเนี่ยใช้กับพัดลมไร้สายของ Osuka นะครับ ก็คือเสียแบตเตอรี่ไปด้วย เสียไฟบ้านไปด้วย แล้วก็ใช้ไปด้วยนะครับทำให้แบตเตอรี่ก้อนนี้เสียนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ใช้พัดลมไร้สายอยู่นะครับถ้าหากจะใช้ไฟบ้านก็ควรที่จะถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้แค่ไฟบ้านอย่างเดียวนะครับถ้าหากจะใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับ ก็ถอดไฟบ้านออกนะครับ แล้วก็ใช้แค่ไฟแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ